Yo what's up guys นะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับแบงค์คงโบยนะครับก็วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกมนะเว้ยซึ่งผมมีความประทับใจในหนังเรื่องหนึ่งนะครับในปี 2020 นี้นะครับแล้วก็ยิ่งช่วงนี้มันโควิดระบาดอะไรด้วยใช่ไหมหนังมันก็เลยแบบไม่ได้ฉายในโรงครับผมก็ได้ไปดูในทางสื่อดิจิตอลออนไลน์นะครับผมก็คือเรื่อง Scooby Doo เลยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบว่าแม่งโคตรประทับใจ ซึ่งใครที่อายุประมาณช่วง 25-30 นะครับ เป็นเด็กยุค 8 70 80 90 นะครับ ก็ไปดูนี่คุณจะรู้สึกว้าวมาก อย่างผมเนี่ย อายุ 20 กว่าๆครับดูไปยังรู้สึกว้าวสุดยอดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวหนังแล้วก็จะเป็นการ spoil นะครับ หนังเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ก็โดยเรื่อง Scooby Doo เนี้ย มันจะกล่าวถึงตัวละครนะครับ ที่เป็นแช็กกี้กับ Scooby Doo นะครับ ว่าเป็นเหตุการณ์เริ่มต้นนะครับว่ามาเจอกันได้อย่างไรนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้รวมเป็นทีม Scooby Doo แล้วกันนะครับ ยังมีแช็กกี้กับ Scooby Doo นะครับ โดยจุดเริ่มต้นต้นเรื่องเลยนะครับผมก็เปิดมานะครับแช็กกี้นะครับกำลังจะเดินไปเที่ยวหรือไปอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็มีจะมา Scooby Doo นะครับผมหิวของกินนะครับจนแล้วจนรอดนะครับผม Scooby Doo เนี่ยก็ไปขโมยของกินนะครับเพื่อมากินประทังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีตำรวจมานะครับไปหลบอยู่ในกองทรายนะครับ อย่างที่เราเห็นใน trailer เลยนะครับผมแล้วทั้งคู่นั้นก็ได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็ตำรวจก็มาสอบถามนะครับว่า อันนี้ใช่หมาของเธอเหรอ ชื่ออะไรแจ็คกี้ตอบว่าเป็น Scooby Doo อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอผ่านตรงตำรวจไปปุ๊บเนี่ย ฉากก็ตัดมาที่บ้านฮาโลวีนนะครับ ผมขอย้อนเท้าความไปนิดนึง คือในตอนแรกเนี่ยแช็กกี้มันเหมือนว่าเป็นเด็กที่แบบว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ไม่มีเพื่อนอะไรอย่างงี้นะฮะจนได้มาเจอ Scooby Doo ตรงกองทรายนะครับผม แล้วก็ได้กินแฮมเบอร์เกอร์อะไรด้วยกันนะครับผม แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ พอตัดฉากนั้นตัดมานี่ก็พา Scooby Doo มาบ้านนะครับแช็กกี้พา Scooby Doo มาบ้านแล้วก็ได้เซอร์ไพรส์ Scooby Doo นะครับ โดยการซื้อปลอกคอมาให้นะครับ ก็ตอนแรกแบบว่า Scooby Doo มันเป็นเหมือนหมาจรจัดอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นใน trailer นะครับ ก็ได้เป็นเพื่อนกันแหละนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมในเรื่องต่อฉากต่อไป scene ต่อไปก็จะเป็นเหมือนว่าวันนั้นมันเป็นวันฮาโลวีนนะเว้ย แล้ว Scooby Doo กับแช็กกี้ก็ไปนะครับ ไปเหมือนว่าทำตามประเพณีคือแบบไปขอลูกอมอะไรเงี้ยนะฮะในทางฝั่งอเมริกานะครับ ซึ่งเด็กเขาจะนิยมแต่งตัวเป็นผีกัน แล้วก็ไปเอาลูกอมนะครับผม จนแล้วจนรอดนะครับผมแช็กกี้กับ Scooby Doo ก็โดนแกล้งนะครับเอ้ยแช็กกี้โดนแกล้งคนเดียวนะครับ แต่ Scooby Doo ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็จะมาเจอเพื่อนๆนะครับผมที่เป็น เฟรดดี้นะครับเวมาแล้วก็เดฟนี่นะครับผมได้เข้าไปในบ้านผีสิงนะครับผมเหตุใดที่เพราะว่าเข้าไปในบ้านผีสิงนะครับก็คือชักกี้เนี่ยโดนแกล้งนะครับแล้วก็ โดนขโมย หมากฝรั่งหรือลูกอมเนี่ยครับโยนไปในบ้านผีสิงนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็ได้ทำความรู้จักกันนะแล้วก็มาช่วยกันนะครับผม จนทำให้สามารถ เอาลูกอมออกมาได้นะครับผมแล้วก็จัดการผีได้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วฉากมันก็จะตัดมาที่ พวกเพื่อนๆเริ่มเป็นทีมนะครับพิสูจน์ หลักฐานแบบว่าเหมือนเป็นว่าเป็นแก๊งจับผีนะฮะอย่างที่แบบเราดูในปัจจุบันแล้วอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเป็นแก๊งจับผีแบบในปัจจุบันที่เราดู แล้ว ซีนที่ผมโคตรประทับใจนะ หลังจากนั้นอ่ะคืออะไรวะ มันเปิด เพลงของ Scooby Doo ยุคตั้งแต่7 ปี 70 80 90 นะครับ
Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do.
อย่างที่เราเคยดูหรือที่เคยมีมาเลยนะครับ แต่เนี่ยมันจะทำเป็นเหมือนรีเมคเว้ยคือเป็นเอาตัวละครปัจจุบันที่แบบทำเป็น CG สวยๆอะ แล้วมาใส่เป็นเพลงเหมือนที่เราเคยดูนะครับใน Scooby Doo นะครับสมัยตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่ง เกือบ 100% นะครับที่ผมเคยดูตอนเด็กแม่งเคยดูทุกตอนเว้ยแล้วมันแบบ ขยี้โดนใจมากอะคือแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครผีฉากหรือเนื้อเรื่อง detail ต่างๆเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาเก็บมาได้ละเอียดมากเลยเว้ยทีมงานชุดเนี้ยนะครับ ซึ่งผมดูแล้วผมแม่งชอบมากเว้ย และส่วนเนื้อหาเนี่ย มันโอเคนะยิ่งเรื่องของเพลงเนี่ยเพลงที่มันเอามาใส่ในหนังเรื่องนี้นะจะเป็นยุค 70 80 90 บางทีแม่งมีเพลงของยุค 60 ด้วยนะครับ ซึ่งแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับอันนี้เรา ยังไม่ได้กล่าวถึงแบบตัวละครลับในหนังนะครับซึ่งตัวละครลับในหนังมีเยอะมากนะครับก็ซึ่งเป็นการ์ตูนที่เราดูอีกแหละนะครับ 70 80 90 อีกเช่นกันนะครับผมซึ่งผมจะบอกต่อไปหลังจากนี้นะครับผม
You talking about me, Blue Falcon? Gosh.
เปิดมาที่อันดับแรกนะครับ Blue Falcon and Dog Wonder นะครับผมก็เป็นการ์ตูนแบบในตำนานที่แบบน่าจะเป็นค่ายสร้างเดียวกับ Scooby Doo นะครับ โอ้ยซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้แม่งแบบเป็นตำนานเก่ามากนะครับผมแล้วแบบผมก็ชอบดูมากนะครับผ่านช่องแบบเคเบิลทีวีนะครับสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่แบบเซอร์ไพรส์นะครับอันแรกเลยนะครับ โดยสไตล์ของการ์ตูนในนี้จะออกแนวอารมณ์เหมือนแบทแมนนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นเวอร์ชันฮาซะมากกว่านะครับก็ประมาณนี้ครับมาต่ออันดับ2เลยนะครับผม
Captain!
อันดับ2นี่ก็จะเป็นกัปตันเคฟแมนนะครับก็จะเป็นการ์ตูนแนวเกี่ยวกับแบบอารมณ์เหมือน Scooby Doo นะครับแต่ว่าจะมีตัวละครตัวฮานะครับเป็นคนป่านะครับชื่อกัปตันเคฟแมนนะครับมีความสามารถพิเศษแบบฮาๆต่างๆมามากมายนะครับจนเกินที่แบบจะสาธยายได้ครับคือเป็นแบบเป็นการ์ตูนแบบฮานะครับแล้วก็มีปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาต่อที่อันดับ3เลยนะครับผม มาต่อที่อันดับ3เลยนะครับก็คือ Dick Dastardly กับ Muttley นะครับผมก็การ์ตูนเรื่องนี้ก็จะเป็นการ์ตูนยุค 70-80 นะครับออกแนวแบบยังไงอะตามล่านกพิราบนะครับผมทำทุกวิถีทางเพื่อล่านกพิราบให้ได้นะครับผมแล้วก็ในพอร์ตเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะมีเกี่ยวกับ แข่งรถนะครับในตัวร้ายในเรื่องของ Scooby Doo 2020 นะครับก็คือจะมี Dick Dastardly นะครับเป็นตัวร้ายนะครับผมในการดำเนินเรื่องนะครับผมแล้วก็ โดยประเด็นของหนัง Scooby Doo เนี่ย Dick Dastardly นะครับมันจะเกิดความโลภนะครับผมในการค้นหาทองนะครับในการเปิดประตูมิติไปอีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นดินแดนสนธยานะครับก็มีทองมากมายก่ายกองนะแล้วมันก็หลอกให้ไอ้ บัคลี่นะครับเข้าไปนะครับแล้วหมาแม่งหมามันก็เข้าไปแล้วมันก็กลับออกมาไม่ได้นะมันจึงหาทำทุกวิถีทางนะเพื่อดึงหมาของมันกลับมาอย่างโลกมนุษย์ให้จงได้นะครับก็คือนี่ก็คือเป็นเหตุผลของเจ้าตัวร้ายนั่นเองนะครับผม